กับผมนายวันชัย ตันติวิทยาพิทักษ์ผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือไทย PBS ขอเสนอรายงานประจำปี 2567 นะครับ ซึ่งหลายท่านก็ได้เห็นนะครับในรายงานประจำปีซึ่งได้แจกไปให้ทุกท่านแล้วนะครับก็ขอเสนอสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ประการแรกครับท่านประธาน ในสังคมไทยที่ผ่านมานะครับทุกครั้งที่เกิดวิกฤตขึ้นใน สังคมไทยไม่ว่าจะเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเรื่องความมั่นคงทางการเมือง สิ่งที่จะถูกกำจัดไปก่อน ก็คือข้อเท็จจริงความน่าเชื่อถือ สิ่งนี้แหละครับ ที่ทำให้ไทย PBS ยืนหยัดที่จะเสนอข่าวที่ถูกต้องรอบด้านและเป็นกลางเสมอมาโดยมุ่งเน้นการตรวจสอบข้อเท็จจริงและลดอคติอิทธิพลจากภาคการเมืองหรือธุรกิจด้วยมาตรฐานจริยธรรมทางวิชาชีพที่สูง จึงเป็นแหล่งข่าวที่ได้รับความเชื่อถือจากประชาชน มีส่วนสำคัญในการสร้างความรู้เท่าทันและความตระหนักต่อสถานการณ์สังคมและเป็นที่พึ่งในยามวิกฤตที่คนจะนึกถึงไทยพีบีเอส เป็นสื่อแรกๆในปี 2567 นะครับเราเกิดวิกฤตครั้งหนึ่งที่ใหญ่มาก นั่นคือน้ำท่วมแม่สายจังหวัดเชียงราย ไทย PBS ได้ส่งทีมจำนวนมากลงพื้นที่ เพื่อเกาะติดสถานการณ์ทุกวันเพื่อจะรายงานให้พี่น้องทราบว่าเหตุใด อำเภอแม่สาย ซึ่งเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญติดชายแดนพม่า เกิด ดินถล่มน้ำท่วมอย่างมหาศาลนะครับ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยนะครับไทย PBS ได้ตรวจสอบทำการสืบข้อมูลเชิงลึกและเห็นความเกี่ยวพัน ระหว่างการทำลายป่า ปัญหา ชายแดนที่มีปัญหาจากประเทศชายแดนนะฮะจนกระทั่งชาวบ้านเป็นผู้รับเคราะห์นะครับเราพยายามที่จะเชื่อมทุกอย่างมาเพื่อที่จะเห็นว่า ปัญหาการจัดการทรัพยากรข้ามพรมแดนเป็นเรื่องสำคัญ สุดท้ายเมื่อเหตุการณ์สงบลงนะครับไทยพีบีเอสได้ถอดบทเรียน และนำไปสู่สมุดปกขาวเพื่อเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายการพัฒนาจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นเมืองต้นแบบในการแก้ปัญหาภัยพิบัติจนถึงปัจจุบันนี้ ไม่นานมานี้นะครับเราเกิดวิกฤต อีกครั้งหนึ่งที่ชายแดน ไทย PBS เป็นสื่อกลางนะครับที่พยายามที่จะเสนอข่าว รอบด้านน่าเชื่อถือ เพื่อลดบรรยากาศกระแสชาตินิยมที่รุนแรงขึ้นและลุกลาม การสร้างบรรยากาศที่เกลียดชัง หรือการเสนอใช้ความรุนแรงเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมานะครับเพื่อที่จะบอกว่า ราคาที่มนุษย์ต้องจ่ายในปมความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ย มันมหาศาลเพียงใด เราเสนอข่าว 4 ชิ้นนะครับ ความสูญเสียจากสงครามต้นทุนที่ต้องจ่าย ลมหายใจที่ชายแดนชีวิตเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแต่จะเหมือนเดิมหรือไม่ คนไทยตื่นตัวแบบไหนในยุคขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน เศรษฐกิจช็อกชายแดนกระเทือนหนักจากความขัดแย้งไทยกัมพูชา หลักการสำคัญในการเสนอข่าวของไทยพีบีเอสรอบด้านและไม่มุ่งหวังให้เกิดความเกลียดชัง ในประเทศเพื่อนบ้านหรือในประเทศเราเองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับไทยพีบีเอสยังได้จัดตั้งกองทุนนะครับเพื่อส่งความช่วยเหลือไปสู่ผู้ประสบภัยทางเหนือแล้วก็เหตุการณ์ปะทะทางชายแดนอย่างต่อเนื่องเป็นเจ้าแรกๆ ประเด็นต่อมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับสิ่งที่เราทำในทางการเมืองก็คือ เราเกาะติดการเลือกตั้งอบจ.เสียงท้องถิ่นเชื่ออนาคตประเทศไทย ไทยพีบีเอสมีจุดเด่นในเรื่องของการใช้ข้อมูลที่เป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดโดยส่งทีมลงพื้นที่และรายงานสดอย่างสม่ำเสมอนะครับสื่อสารทั้งในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นการทุจริตหรือการสนับสนุนจากพรรคการเมืองใหญ่ พร้อมกับการวิเคราะห์และใช้กราฟิกช่วยในการเข้าใจข่าวได้ง่ายขึ้น นะครับสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิด การตื่นตัวในการเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับ รัฐสภาได้ ผ่านพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พ.ศ. 2568 นะครับมีผลใช้บังคับวันที่ 19 กันยายน 2568 จริงๆแล้วไทยพีบีเอสเนี่ยได้เกาะติดปัญหาเรื่องชาติพันธุ์มายาวนานมากนะครับ แล้วเราสนับสนุนให้เกิดการ ร่างพรบชาติพันธุ์มาโดยการ สอดคล้องกับหลักการของรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่มุ่งให้ความคุ้มครองสิทธิของชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งมีอยู่กว่า 60 กลุ่มประมาณ 6.1 ล้านคนคิดเป็นสัดส่วน 9.68 ของประชากรทั้งประเทศ ไทยพีบีเอสโดย Policy Watch รายการจับตานโยบายสาธารณะได้ติดตามข่าวเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายปีนะครับจนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผ่านมา อีกประเด็นที่เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือประเด็นเรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำกกนะครับซึ่ง แม่น้ำกกเป็นปัญหาใหญ่มากนะครับเพราะว่าเกิด วิกฤตการณ์สารปนเปื้อนมาโดยตลอดนะครับไทยพีบีเอสเป็นสื่อแรกๆที่ไปเปิดประเด็นข่าวในพื้นที่อย่างจริงจังและเกาะติด เราเสนอข่าวเชิงลึกถึง 369 ชิ้นที่เผยแพร่จนได้กระตุ้นให้หน่วยงานจำนวนมากนะครับหันมาสนใจปัญหาของพี่น้องที่ประสบปัญหา สารปนเปื้อนในแม่น้ำแม่กกนะครับ แต่เรื่องที่เราค่อนข้างจะภูมิใจและนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งได้รับรางวัลดีเด่น คือรายการข่าวค่ำไทยพีบีเอส ซึ่งเสนอ เหตุการณ์เกาะติดอย่างต่อเนื่องกับกรณีการระบาดของปลาหมอคางดำข่าวปลาหมอคางดำเนี่ยถือว่าเป็นข่าว investigate หรือข่าว สืบสวน ชั้นยอดของไทยพีบีเอส เพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าข่าวปลาหมอคางดำไม่มี สำนักข่าวอื่นๆกล้าเจาะลึกมากเท่าเราเพราะว่ามันไปกระทบกับ ทุนใหญ่บางทุนนะฮะแต่เราเกาะติดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับจนกระทั่งเราได้รับรางวัลดีเด่นจากการตัดสินของคณะกรรมการและผู้ร่วมโหวตรางวัลนาฏราชประจำปี 2567 ในส่วนของ Digital Innovation นะครับ ไทย PBS ได้พัฒนาในการใช้ AI มามีส่วนร่วมในการพัฒนา เทคโนโลยีในการนำเสนอของไทย PBS อย่างมหาศาลนะครับ แต่สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการนำเสนอ จับ Fake News นะครับโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาเรื่อง Fake News มากนะครับไทย PBS มี Thai PBS Verify นะครับซึ่งเกิดขึ้นมาเพื่อตรวจสอบ หรือว่า Fact Checking ในท่ามกลางข่าวลือ ในปัจจุบันอย่างมหาศาลไทย PBS เป็นด่านแรกที่นำเสนอให้ประชาชนได้ รับทราบว่าอะไรคือ Fake News อะไรคือสิ่งที่น่าเชื่อถือ ต่อมานอกจากเรื่องเทคโนโลยีนี้แล้วนะครับเรามี Big Sign หรือภาษามือใหญ่เต็มจอเพื่อให้คนพิการได้เข้าถึงข่าวสารได้สะดวกขึ้น กลุ่มรายการเด็กและเยาวชน ที่ผ่านมาไทยพีบีเอสมีสัดส่วนของ รายการเด็กและเยาวชน มากถึง 71% โดยเฉพาะในกลุ่มอายุเด็กเยาวชน 3-17 ปีมากกว่าสื่ออื่นๆนะครับไทยพีบีเอสนำเสนอถึง 65.3% นอกจากนั้นเนี่ย เรายังมีการ ผลิต e-learning สำหรับเด็กประถมศึกษานะครับโดยการนำสื่อของไทยพีบีเอสอันได้แก่รายการ Kid Ranger ท้าให้อ่าน I Know OK มาจัดหมวดหมู่และเนื้อหาที่เกี่ยวข้องใหม่เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับเด็กในรูปแบบของ e-learning ทุกวันนี้ครูจำนวนมากในท้องถิ่นได้ใช้ e-learning เป็นหลักสูตรในการช่วยการเรียนการศึกษา ล่าสุด ในเรื่องความน่าเชื่อถือของต่างประเทศสถาบันรอยเตอร์ได้จัดอันดับสถาบัน ที่น่าเชื่อถือในด้านข่าวนะครับปรากฏว่าประจำปี 2525 เนี่ย ไทย PBS ได้รับความน่าเชื่อถือสูงถึง 72% อยู่ในอันดับ 3 นะครับมีผู้อ่านเข้ามาเป็นประจำถึง 24% ซึ่งแสดงว่า มาตรฐานข่าวของไทยพีบีเอสได้รับการยอมรับจากต่างประเทศจำนวนมาก และรวมถึงไทยพีบีเอสในปีที่ผ่านมาได้รับรางวัลถึง 50 รางวัลนะครับ โดยเป็นรางวัลระดับนานาชาติ รางวัลระดับรายการข่าวและสื่อดิจิทัลยอดเยี่ยม และรางวัลที่สำคัญก็คือรางวัลจากองค์กรสื่อต่างประเทศ Asia Pacific Broadcasting Union สาขา Digital Content Award และรางวัลด้านองค์กรคือรางวัลสถานีโทรทัศน์ที่ส่งเสริมการเข้าถึงบริการสำหรับคนพิการ ไทยพีบีเอสจึงเป็นองค์กรเดียวนะครับที่ได้รางวัลประเภทสถานีโทรทัศน์จากกสทช.อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับว่าหลายๆในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยไทยพีบีเอสได้รับรางวัลต่อเนื่องอย่างเรื่อยๆเลยนะครับ สุดท้าย อยากจะบอกว่าปรากฏรายงานที่ปรากฏในประจำปี 2567 นะครับรวมถึงการแสดงผลประเมินด้านความคุ้มค่าของการใช้เงินภาษีในมิติผลลัพธ์ทางสังคม มิติของการเข้าถึงกลุ่มประชาชน และมิติของการบริหารจัดการที่เน้นการทำงบประมาณเข้าสู่สมดุลในปี 2568 เป็นไปตามแผนที่วางไว้ โดยที่ยังคงพัฒนาบริการและสร้างผลิตภัณฑ์ที่สนองตอบความหลากหลายของกลุ่มประชาชน ภารกิจสำคัญของสื่อสาธารณะคือการผลิตสื่อเพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กเพื่อลดช่องว่างทางการตลาดในอุตสาหกรรมสื่อ ผมจึงมีความภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้นะครับ และทีมไทยพีบีเอสทุกคนตระหนักเสนอว่าเรายังคงพยายามต่อไปเพื่อที่จะ สร้างสังคมที่มีคุณภาพและคุณธรรมนะครับ จากนี้เป็นต้นไปนะครับ ก้าวต่อไปของไทยพีบีเอสคืออะไรครับ เราจะทำซีรีส์เกี่ยวกับปัญหาคอร์รัปชัน นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดในสังคมไทยปัจจุบันนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย OTT National Platform ในอนาคต ตอนนี้เรามี OTT ที่เรียกว่าวิภานะครับ ในอนาคตเนี่ยเราคาดว่าเราจะเป็น OTT National Platform แห่งชาติ ครับ สุดท้าย ไทยพีบีเอส พร้อมครับสำหรับการเลือกตั้งปี 2569 ที่จะถึงนี้ ขอบคุณมากครับ